Safety Kids ตอนคนแปลกหน้า
อะไรก็
ถูกใจจ๋า
ค่ะแม่
ลูกวันนี้เดี๋ยวแม่เนี่ยจะต้องไปตลาดค่ะเดี๋ยวจะทำกับข้าวเย็นนี้แต่ว่าหนูจะต้องอยู่ที่บ้านคนเดียวอยู่ได้ไหมคะลูก
อยู่ได้ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะแต่ว่าหนูอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยหนูจะต้องห้ามไม่ให้คนแปลกหน้าเนี่ยเข้ามาในบ้านนะลูก
ว่าแต่คนแปลกหน้าคืออะไรเหรอคะ คนที่แต่งหน้าเหรอ
เอาที่ไหนมาพูดคนแปลกหน้าก็คือคนที่ไม่ใช่ครอบครัวเราไงคะไม่ใช่คุณพ่อไม่ใช่คุณแม่
คุณตาคุณยาย คุณป้าคุณน้าคุณอา
ที่ไม่ใช่คนในครอบครัวของเราอะค่ะลูกเข้าใจไหมคะ
อ๋อ เข้าใจค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปพูดคุยด้วยเข้าใจไหมคะเดี๋ยวจะอันตรายอ๋อแล้วที่สำคัญเนี่ยหนูอะต้องจำ
ค่ะ
ลักษณะของคนในครอบครัวแล้วก็เสียงบุคลิกท่าทางของคนในครอบครัวให้ได้เสียงของคุณแม่เป็นยังไงคะ
เสียงของคุณแม่เป็นไงคะ
<laughs> แหมต้องเสียงอย่างนี้ล่ะคะและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาชวนออกไปข้างนอกเนี้ยค่ะหนูก็ไม่ควรไปนะคะลูก
ค่ะแม่
แล้วอย่างที่สองเนี่ยหนูต้องจำเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ค่ะเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วเนี่ยหนูจะได้โทรหาคุณพ่อคุณแม่ได้ทันทีไหนจำเบอร์คุณแม่ได้ไหมคะ
อ๋อ
แล้ว
09
กระซิบบอกคุณแม่หน่อยสิคะ โอ้โหเก่งมากเลยค่ะโอเคเยี่ยมเลยเท่านี้แม่ก็หายห่วงละอย่าลืมที่แม่บอกนะ
ค่ะแม่ บ๊ายบาย
ไปละค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ค่ะจะมาทดสอบน้องถูกใจค่ะว่าจะแก้ไขสถานการณ์ที่เจอคนแปลกหน้าได้ยังไงบ้างนะคะและจะจำที่คุณแม่เนี่ยบอกและสอนไว้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าปลอมตัวกันค่ะ หนู ป้าเองมาเร็วมาเปิดประตูให้ป้าหน่อยลูกป้าเป็นเพื่อนแม่หนูอะจ้ะแม่อยู่ไหมลูก
ใครคะ หนูถามว่าชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวให้ป้าเข้าบ้านไปก่อนเดี๋ยวป้าจะบอกแหม
หมายถึงแม่หนูอะค่ะ ชื่ออะไร
ป้าเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนของแม่หนูเลยจ้า
อีกอย่างหนึ่งเปิดอีกอย่าง
นี่ป้าเอาขนมมาฝากด้วยนะลูกมาสิจ้า นี่แม่อยากได้ละสิ
แม่หนูบอกว่าห้ามรับของจากคนแปลกหน้า
คนอื่นที่ไหนละจ้ะลูกป้าไม่ได้มีแค่ขนมนะป้ามีตุ๊กตามาฝากหนูด้วยเร็ว
ไม่ เอาอะค่ะป้า
โอ้ยพูดยากพูดเย็นจริงเลยเด็กคนนี้ สงสัยจะไม่ได้ผลเฮ้ยเดี๋ยวต้องเจออีกวิธีหนึ่ง
บ๊ายบาย
แม่ไม่ได้ผลอย่างนี้ต้องลองเปลี่ยนอีกสักชุดหนึ่งค่ะ หนู แม่สั่งต้นไม้ไว้อะลูกมาเร็วเร็วเร็วเปิดให้น้าเอาต้นไม้เขาไปวางในบ้านหน่อย
เดี๋ยวหนูโทรบอกแม่ให้ไหมคะ
โอ้ยไม่ต้องโทรหรอกนี่มาตามที่อยู่เนี่ย
แต่มันไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยคะ
มีสิมองไกลขนาดนั้นมองเห็นได้ยังไงแล้วเนี่ยอยู่กันกี่คนนะฮะ
แม่หนูบอกว่าห้ามบอกค่ะ
โอ้ยจะเป็นอะไรไปล่ะเนี่ยจะได้เช็คไงว่าเนี่ยสั่งต้นไม้มาเนี่ยส่งถูกหลังพูดยากจริงเด็กคนนี้
ไม่เอาอะค่ะไม่เอาถ้างั้นหนูโทรหาคุณแม่ดีกว่า
ไม่ต้องโทรจะโทรทำไมฮะ
ไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้วหนูกำลังโทรหาแม่อยู่
ไหนอ่ะ เห็นมีใครโทรมาเลยไหนดูสิ โอ้โห แม่ ถูกใจ นี่แม่เองจ้า เปิดประตูให้แม่หน่อย
อ๋อแม่เหรอคะ
อ้าวมาเปิดประตูให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเมื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ยดีมากเลยจ้ะลูกที่เชื่อฟังที่แม่บอกนะ
ค่ะแม่
มา เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว ถูกใจเก่งมากๆเลยค่ะเนี่ยคุณแม่อยากจะทดสอบสถานการณ์ที่แบบว่าหนูเนี่ยถ้าเจอคนแปลกหน้ามาเรียกแล้วก็ให้เปิดประตูเนี่ยที่จะเข้ามาในบ้านเนี่ยหนูจะทำยังไงตกใจไหมคะลูก
ตกใจมากเลยค่ะแต่หนูต้องมีสติ
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะเราต้องตั้งสติเลยค่ะและที่สำคัญเนี่ยไปพูดไปคุยไปเปิดบ้านให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเข้าใจไหมคะ
ค่ะแม่
มันอันตรายมากๆเลยค่ะ
แม่ค่ะว่าแต่กับข้าวล่ะคะหนูหิว
กับข้าวเหรอคะพอดีอะช่วงเนี้ยแม่เห็นว่าต้นไม้อะเขากำลังแบบว่าอินเทรนนะลูกแม่ก็อยากเป็นยาย่าแม่ซื้อต้นไม้มาอยากถ่ายรูปกับต้นไม้ค่ะลูกมาถ่ายรูปกับต้นไม้ให้แม่หน่อยนะถ่ายรูปนะ
ถ่าย เถอะค่ะเพราะว่าต้นไม้จะได้ลดราคา
เอา